กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พบพ้อกับช่อง Saow Saow in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้สาวเรือน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาปั่นจ้ะ เข้ามาในครัวก็ต้องมาปั่นนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ได้เวลามาปั่นอีกแล้วพี่น้องจ้ะ <laughs> อุ้ย มื้อใดบ่ได้ปั่นก็นอนบ่หลับบ่หลับจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เลยจ้ะ กับอันสาวผมแกะผมเปียนี่แหละนะจ๊ะเนาะ <laughs> หนังหน้าเฒ่า แต่กี้บ่อยากเฒ่าจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่อยากไปตามวัยอายุนะจ๊ะเนาะ กายเลข 5 แล้วก็ยังอยากจะสวยอยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> จ้า มาเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งวัตถุดิบและวัตถุสุกของสาวเรือน้อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจัดผมดีๆ ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอันผมแห้งหล่นจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ค่ำยามไหนก็หล่นคูยามนั้นเลยนะจ๊ะ คูกากๆ เลยนะจ๊ะ ไปจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบวัตถุสุกของสาวเรือน้อยนะจ๊ะ ขั้นแรกและทางซ้ายมือของสาวเรือน้อยนี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ปักปาปริก้า หรือว่าพริกหวานนะจ๊ะ หนึ่งหน่วยสีเหลืองนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้บ่แม่นสีแดงจ้ะ อันเชดเบอร์เลียงนะจ๊ะเนาะ อันนั้นคนอร์เนื้อสองก้อน หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว กระเทียมจ้ะพี่น้องจ้า มื้อใดบ่ได้กินกระเทียมบ่มีแรงทำงานนะจ๊ะเนาะ ต้องกินกระเทียม กระเทียมจักกีบเลยหือ แล้วแต่ที่ใส่นะจ๊ะเนาะ ถ้ามีหน่อยก็ใส่หน่อย ถ้ามีหลายก็ใส่หลายนะจ๊ะพี่น้องจ้า <laughs> ถ้าบ่มีก็บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง <laughs> น้ำมันหอยจ้ะ นี่เนาะจ้ะ น้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะ หนึ่งทัพพี นมจืดนะจ๊ะพี่น้องจ้า ใส่นมอย่างอื่นบ่ได้นะจ๊ะ ต้องนมจืดอย่างเดียว ออริกาโนสดนะจ๊ะ โอริกาโนนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ แห้งก็ได้นะจ๊ะเนาะ อันนี่เลยจ้ะ smör หรือ olja เนาะจ๊ะเนาะ คือว่านั่นเนยจ้ะ เนย ถ้าบ่มีเนยเฮาใส่น้ำมันพืชก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวขยับ ขยับอีกนิด อีกนิดนั่นแหละนะจ๊ะเนาะ สายยาวจ้ะพี่น้อง เนื้อ 100% นะจ๊ะ เนื้อบด 100% นะจ๊ะ หันหัวหันทางนะจ๊ะ หันทางบ่ถืกจ้ะ หันทางบ่ถืก ขออนุญาตหันนะจ๊ะเนาะ เนื้อบด 100% ครึ่งกิโล 500 กรัม แล้วก็มาอันนี้เลยพี่น้องจ้า lasagne เป็นผง lasagne นะจ๊ะเนาะ ที่เฮ็ด lasagne นี่เองนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ แป้ง lasagne สองกล่องนะจ๊ะ นะจ๊ะ แป้ง lasagne นะจ๊ะเนาะ หน้าตาเป็นจังซี่จ้ะ เป็นแป้งนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดอันมาจากไข่เหลืองหรือว่าแป้งมันผสมไข่เหลืองนี่เองนะจ๊ะพี่น้องจ้า ในการ lasagne ซอส หันหน้าหันตาให้ถืกๆ นะ นี่เลยจ้ะ หน้าตาเพิ่นก็ออกมาเป็นจังซี่นะจ๊ะ lasagne ซอสอยู่เมืองไทยก็คงสิมีขายนะจ๊ะเนาะ ถมเทถมถืดนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีซ้ำนี่แหละจ้ะวัตถุดิบและวัตถุสุกของเรานะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะว่าวิธีเฮ็ดเราจะทำยังไงนี่เราจะเครื่องปั่นตั้งแท้แล้วคอยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮามาปั่นกันเลยจ้าไปจ้า
จ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่สาวเรือน้อยหั่นอันนี้แล้วนะจ๊ะเนาะหอมหัวใหญ่แล้วก็ปาปริก้านะจ๊ะ หั่นรวมกันแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเราก็จะมาปั่นรวมกันเลยนะจ๊ะ นี่จ้า มาดูเลยนะจ๊ะว่าสิปั่นได้บ่ว่าอัน เพิ่นบ่มีน้ำนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยสิบ่ลองใส่น้ำจ้ะพี่น้อง ใส่เนยเลยนะจ๊ะทุกคน โอ้ลืมชีสจ้ะทุกคนจ้ะ ลืมชีสนะจ๊ะ ใส่ชีสลงไปด้วยจ้ะ คนมาได้สักพักนึงแล้วจ้ะพี่น้องค่ะเอาต่อไปนี้เขาก็เจียน ใส่นี่เลยนะจ๊ะ โอริกาโน่จ้ะพี่น้องจ้ะใส่โอริกาโน่ไปน้ำมันสาวเลยหน่อยก็ได้หั่นนะจ๊ะเนาะ นี่เอาจ้ะ โอเค เปลี่ยนนะจ๊ะเนาะนี่โอเคจ้ะ เปลี่ยนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะตะหลิวอันใหญ่ไปจ้ะเกะกะนะจ๊ะเนาะเพื่อพระ นี่เลยจ้ะขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ น้ำมันหอยจ้า ทัพพีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องใส่หลายดอกจ้ะ เปลือง น้ำหนึ่งถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋า คนอร์สองก้อนนะจ๊ะ คนอร์เนื้อสองก้อนจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปนำจ้ะเนาะ เพิ่มรสชาติแซ่บนัวจ้ะ จืดจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่นมจืดด้วยนะจ๊ะ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฮ้อนนั่นสักพักหนึ่งนะจ๊ะเนาะ จุๆ อย่าปาก อย่าปาก <laughs> ดอดใส่ลงไปนำจ้ะ แกล้งอีกแล้ว นี่เลยจ้ะ นอนไห้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะ คอนวอยจ่มแสบหลากมื้อเช้าพี่น้องจ๋า เธอใส่อิหยังให้ข่อยไปลงไปในอาหารมาสั่งข่อยคือแสบแต่ว่าสั่นว่าเฮ็ดนะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ อัน lasagne ของสาวเรือน้อยทันได้แล้วดีปานใดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เราก็มานี่เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้ะ นี่นะจ๊ะเนาะ เปิดจ้า ห่อหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ lasagne แป้ง lasagne นี่เองนะจ๊ะเนาะ หรือแผ่น lasagne ของเรานะจ๊ะ หน้าตาเพิ่นจะออกมาเป็นจังซี่นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะเนาะ เห็นปะจ๊ะ ก็คืออันนั้นเส้นคล้ายๆ เส้นสปาเกตตี้สดนี่แหละจ้ะทุกคนจ้ะ ห่อเดียวก็พอนะจ๊ะเนาะ หักครึ่งจ้ะ เพราะว่าอันนี้น้อยนะจ๊ะเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็หยับเข้าไปใกล้ๆ อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ แล้วก็ตักใส่นะจ๊ะเนาะ ราดจ้ะ ราดนะจ๊ะ ราดให้ทั่วพี่น้องจ๋า ราดให้ทั่วนะจ๊ะเนาะ รู้สึกว่าน้ำสิไหลนะจ๊ะเนาะ โดด คอนวอยโดดลงไปแล้วสาวเนาะ เรือน้อยโดดลง ข่อยตายน้ำด้วยนี่ อาจตายได้นะจ๊ะ ชีสจ้ะ ใส่ชีสลงไปนำนะจ๊ะนี่ชีสนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะซื้อมาเป็นกิโลเลยจ้ะชีสสาวเหลือหน่อยนะจ๊ะนะ เขากับสิบ่ใส่เหมือสาวเหลือหน่อยก็บ่ใส่เหมือดอกจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยโงกงวนตุกเตาดูลงนะจ๊ะเนาะ บ่ใส่เหมือดจ้ะพี่น้องจะใส่เหมือดแล้วอ้วนตายนะจ๊ะเนาะ ไขมันจุกตูดตายแน่นอนจ้ะ ซอส lasagne ซอสนะจ๊ะเนาะ เขาก็บ่ใส่หลายดอกจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่านั่น บอกใส่ เดือดๆเอาด้วยจ้ะเนาะ พอจ้ะ อันนี้เขาก็ที่ใส่ให้หมดเลยจ้ะ ไม่เหลือนะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวอันประมาณอันครึ่งชั่วโมงหรือว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเราค่อยมาดูกันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่น ใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งจ้ะเพราะว่าอันแผ่น lasagne ของเขาอัน เพื่อที่อันใช้เวลาอันที่สุกกระโดนเติบจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้ว หน้าตา lasagne สาวเรือหน่อยที่ออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะน้ำเจิงนองนะจ๊ะตอนนี้เดือดอยู่บักบักอยู่จ้ะไปพ้อกันจ้ะ จ้าทุกคนจ้านี่แหละจ้ะ หน้าตา lasagne ของสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะ หน้าตาก็ออกบ่ ค่อยงามบ่สดสวยเท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้สาวเรือน้อยใส่น้ำหลายไปโพดจ้ะนะจ๊ะฝนตกข้างนอกจ้ะทุกคนจ้าน้ำกันเลยเจิงนองจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะที่ เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อนะจ๊ะไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะสาวเรือน้อยก็จะไปอันลองซิมบัก lasagne เบิ่งนะจ๊ะว่าจะแซ่บส่ำใดนะจ๊ะเนาะอันมื้ออื่นก็จะเอาไปเฮ็ดงานนำจ้ะไว้คันหัวจะเฮาขึ้นหัวอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า